ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของแม่ลักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีผ้าไหมมือสองเข้ามาอีกแล้วนะคะ แต่ช่วงหลังๆมานี่ค่ะ คุณแม่ทำมา2คลิปแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีนี้เข้ามาค่ะ ผ่านไปประมาณ 4-5 วันค่ะ คลิปนี้ค่ะ ค่ะหลานน้อยออกมาและค่ะ แล้วก็ ค่ะกำลังจะไลฟ์นะคะ พี่น้องให้กดติดตามดูนะคะ เมื่อกี้ก็โทรมาถามเรื่องผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะ วันนี้คุณแม่มีผ้าไหมมือสองนะคะ สวยงามมากค่ะ คลิปแรกเป็นราคา900 บาทนะคะ ค่ะ900 บาทสวยงามมากค่ะ เรียกว่าลายโฮนค่ะ ผ้าผืนนี้อยู่ในสภาพดีค่ะ แล้วก็เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะลายโฮนค่ะนี่แหละค่ะ ลายเก่าลายโบราณสวยมากค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะราคา900 บาทนะคะ เป็นของมือสองแม่บอนรักผ้าไหมมือสองเจ้าเก่า ต้นตำรับไหมมือสองนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็หยุดหาไปเกือบพอปีค่ะ เพราะว่าคุณตาก็ไม่สบายปวดแข้งปวดขาเบาหวานความดันมีทุกอย่างค่ะ ค่ะ มีทุกอย่างโหมโรงกันเข้ามาค่ะ ก็เลย ขับรถทางไกลไม่ได้ก็เลยพักก่อนแล้วก็มาต่อช่วงมีปัญหาระหว่างชายแดนเขมรไทยกับลาวไทยกับกัมพูชาพูดผิดขออภัยค่ะ ค่ะมีปัญหากันก็เลยหยุดพักก่อนกลัวเหมือนกันค่ะคุณแม่กลัวเสียงเหมือนกันค่ะ เสียงระเบิดเสียงปืนก็กลัวนะคะ เป็นพื้นที่สีแดงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ คุณแม่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะผืนนี้900 บาท เป็นผ้าที่สวยไม่มีตำหนินะคะ งาน900 บาทสวยงามมากค่ะ เป็นผ้าสามตะกอเต็ม2 เม็ดและเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะ แสงจะเข้านิดหนึ่งก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าของคุณแม่นี้ที่ถ่ายทำคุณแม่ก็ หลบแสงหลบแดดอยู่ตลอดเนี่ยค่ะ ลูกค้าก็โทรมาบอกอยู่ค่ะบอกว่าคุณแม่หามุมค่ะ หามุม มุมก็หาค่ะ แต่ว่ามันแดดเข้าอยู่เรื่อยๆค่ะ ค่ะหามุมยากค่ะ ค่ะผืนนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นมีน้ำหนักค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หมู่บ้านที่คุณแม่ไปเอาผ้าไหมเนี่ยค่ะ จะเป็นหมู่บ้านทำเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมทำกันเองนะคะ มันจะมีเป็นบางหมู่บ้านค่ะ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมทำกันเองเนื้อผ้าก็มีน้ำหนักนะคะ ผ้าไหมมือสองจะมีน้ำหนักมากนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ราคา900 บาทค่ะ พื้นเป็นสีเปลือกมังคุด เป็นลายเต่างับนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ถ้าพวกราคา900จะไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะ เป็นงานไม่มีตำหนิลายเขาเรียกว่าลายเต่างับค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ คุณแม่คัดเกรดค่ะ ค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดนะคะ มือสองก็คือมือสองนั่นแหละค่ะ ค่ะถ้ามือใหม่ผ้ารุ่นนี้จะอยู่ที่ราคา1,800ค่ะอันนี้900 บาทนะคะ นุ่งไม่กี่ครั้งค่ะสวยค่ะ ค่ะคุณแม่จะชอบแต่ผ้ามือสองเพราะมันนิ่มค่ะแล้วก็ใส่สบายค่ะ นี่คุณแม่ใส่เนี่ยก็มีแต่ผ้ามือสองนะคะ นี่ก็มือสองค่ะไปตัดเสื้อค่ะคุณแม่จะใช้แต่ผ้ามือสองค่ะ อยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะ อันนี้ลายเต่างับค่ะสวยมากค่ะเป็นสี ค่ะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะราคา900 บาทค่ะถ้าตรงไหนที่มันพ้นสายตาคุณแม่ไป ที่มันเพราะว่าคุณแม่ก็ เวลาตรวจผ้านะคะ ตรวจทั้งตอนไปซื้อก็ตรวจทั้งคนซื้อคนรับค่ะคนซื้อคนขายค่ะ ค่ะมันจะตรวจแล้วตรวจอีกนะคะการตรวจผ้าค่ะถ้าตรงไหน มันเล็ดลอดสายตาของคุณแม่ออกไปค่ะ ไปเจอรอยเป็น กุดเฉียนนิดๆหน่อยคุณแม่กราบขออภัยค่ะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองนี่ค่ะ ค่ะสวยมากงามมากค่ะ900 บาทนะคะ ค่ะหายากนะคะผ้ามือสองหายากมากนะคะ ค่ะวันหนึ่งยังไม่ได้พอ 3-4 ผืนเลยค่ะเพราะว่า บางคนเขาก็รักของเขาเขายังไม่อยากขายกำลังใส่ มันเฮาว่ากำลังใส่มวนกำลังใส่ดีค่ะไม่อยากขายดอกคุณแม่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายเต่างับค่ะพื้นผ้าเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ ค่ะราคา900 บาทค่ะ ค่ะคนไหนยังไม่ได้ add ไลน์กับคุณแม่นะคะให้ add ไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะเป็นเบอร์โทรค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ อันนี้ผืนนี้หางกระรอกกระนิวค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเป็นหางกระรอกกระนิวนะคะเป็นผ้าไหมนะคะ มันจะหนาค่ะเขาการทอนี่ค่ะ3ตะกอนี่ เขาจะบันเฮาว่าเอิญฟื้ม40 50ค่ะ ถ้าไอตะกอที่ทอนั้น50นะคะเขาจะนี้ด้วยค่ะถ้าพื้น50นี้ค่ะตะกอ50นี้ มันจะ ความละเอียดความแน่นหนาจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ค่ะหางกระรอกกระนิวค่ะสวยมากค่ะเป็นผ้าไหมนะคะ แต่ท่านเย็บโต่งไว้ค่ะเย็บผืนไว้ค่ะเขาเรียกว่าบันเฮาวาเย็บโต่งค่ะ ค่ะเขาต่อเปิ้ลทางสี่นี่ค่ะ ต่อกันแบบนี้ค่ะเย็บต่อแต่ไม่ได้ใช้ค่ะ ค่ะคุณแม่ถ้าซื้อของไอ้มือสองเขาจะพับไว้ในตู้นานนี่ค่ะไอ้ของเก่าเก็บโบราณนี่ค่ะ เขาจะนี้นะคะเก่าเก็บโบราณนี่ค่ะ ค่ะคุณแม่ต้องมาผ่านการซักรีดอีกค่ะเพราะว่าพับของพับไว้ในตู้นานค่ะ หางกระรอกกระนิวค่ะราคาอยู่ที่900 บาทนะคะสวยงามมากเลยค่ะผืนนี้ค่ะมีน้ำหนักค่ะ เพราะว่าเป็นงานใหม่บ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะ จะมีน้ำหนักค่ะ สวยเรื่องงานละเอียดมากเลยค่ะ มีน้ำหนักค่ะหางกระรอกกระเนียวค่ะ นี่แหละค่ะของเก่าของโบราณแท้ค่ะ คุณแม่จะไปหาซื้อของพวกนี้แหละค่ะ ของเก่าของโบราณแท้ค่ะ เขาจะพับไว้ในตู้นานค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ หางกระรอกกระเนียวค่ะ หมุนเส้นสอดเส้นหมุนเกลียวค่ะ ค่ะโอ้เขาทำได้ละเอียดมากเลยค่ะ หางกระรอกกระเนียวผืนนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ย900 บาทสวยค่ะ หายากนะคะผ้าพวกนี้จะหายากมากนะคะ ในตลาดไม่มีวางขายนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนแก่คนเฒ่าคนแก่จะพับไว้ในตู้ค่ะ พับไว้ในตู้นานค่ะ แล้วก็ถนอมไม่กล้าใส่กล้านุ่งค่ะ มีแต่ถนอมค่ะลูบคลำอยู่ค่ะผลสุดท้ายก็มาขายให้แม่รักค่ะ แม่รักซื้อมา800คุณแม่แม่รักจะไม่ซื้อแพงนะคะ คนไหนขายได้แม่รักซื้อคนไหนขายไม่ได้ก็ คือรอต่อไปข้างหน้านี่ก็900 บาทนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นลายดอกมะลิค่ะ สวยค่ะ ผืนใหญ่ตรงใหญ่เต็มผืนนะคะ ผืนใหญ่ความยาว2 เมตรนะคะ เป็นผ้า3ตะกอค่ะ ถ้าคุณแม่ไปซื้อผ้ามือสองเขตเขมรนี่ค่ะ เขตสุรินทร์นี่ค่ะ จะเต็ม2 เมตรนะคะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ผ้าเต็ม2 เมตรสวยงามมากค่ะ อันนี้ค่ะลายสวยมากเลยค่ะ เต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะ เป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะคุณแม่ต้องคัดค่ะ ราคา800-900คุณแม่ต้องคัดก่อนนะคะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ โทรศัพท์เครื่องเก่าๆค่ะโบราณเหมือนเจ้าของนี่แหละค่ะ ค่ะถ่ายคลิปอยู่นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ สีเม็ดมะขามนะคะ เนี่ยอาจจะแสงเข้ามุมนี้ค่ะ มันแต่ว่ามัน ก็ไม่อันนี้นะ มันก็ไม่มีแดดเข้านะคะ แต่ว่าแสงการถ่ายคลิปนี่ค่ะ ค่ะจะยากค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นลายดอกมะลินะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นค่ะ เต็ม2 เมตรค่ะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะ ค่ะถ้าตรงไหนที่มันเล็ดลอดสายตาของคุณแม่ออกไปนะคะรอยขูดรอยเขียนคุณแม่ขอกราบขออภัยด้วยค่ะ มันเป็นผ้ามือสองแต่คุณแม่คัดแล้วคัดอีกนะคะ ดูแล้วดูอีกค่ะ ดูที่หาที่จุดที่มันเป็น รอยขูดรอยเขียนค่ะ มันจะได้ ค่ะ ถ้ามีหน่อยก็ราคาจะ ตกราคาเลยค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะมีแต่ผืนสวยๆราคาผ้าเต็ม2 เมตรค่ะ งามมากเลยค่ะ คุณแม่จะเอานุ่งมันบ่ผืนนี้ทำไมคือสวยคืองามแท้ผ้ามือสองพวกนี้ หมู่บ้านนี้ค่ะ คุณแม่ไปเอา2 เที่ยวแล้วค่ะ ค่ะไม่ได้เยอะเที่ยวนี้ก็ทำไม่เยอะค่ะ คุณแม่จะไม่ทำเยอะค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะได้หามาเท่าไหร่ก็วันละ เล็กละน้อยคุณแม่ก็จะถ่ายคลิปให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็รอคิวกันอยู่เยอะอยู่นะคะ บอกว่า มีแต่โทรมาถามบอกว่าคุณแม่ผ้ามือสองวันไหนจะออกวันไหนจะออกค่ะ วันนี้คุณแม่ถ่ายคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ลูกค้ากดติดตามไว้นะคะ จะได้ทันเพื่อนค่ะ อันนี้ก็900 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ คืองามแท้นี่ค่ะมันนิ่มค่ะคุณแม่ชอบตรงมันนิ่มนี่แหละค่ะแล้วก็มันขึ้นเงาค่ะ ค่ะราคา900 บาท ผ้าเต็ม2 เม็ดนะคะ ค่ะผ้านี้จะเต็ม2 เม็ดสีเม็ดมะขามพวกนี้จะย้อมคลั่งค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะติดแล้วติดเลยไม่มีการคลายนะไอ้น้ำย้อมน้ำสีออกนะคะ ค่ะเป็นสีคลั่งเก่าโบราณค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะสวยค่ะทอมือค่ะ ค่ะหมู่บ้านนี้ค่ะเป็นหมู่บ้านที่ทอผ้าไหมแล้วก็นุ่งค่ะทอนุ่งเองค่ะถ้าบ้านไหนที่ทำผ้าไหมขายส่งตลาดนะไม่มีผ้ามือสองค่ะ เขาจะขายอย่างเดียวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ราคาอยู่ที่900 บาทนะคะงานนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะอัดแสงเข้าตรงนี้ค่ะ เดี๋ยววันใหม่คุณแม่จะให้ช่างมาปิดแสงตรงนี้ให้ก่อนนี่ค่ะสวยค่ะคุณแม่เวลาคุณแม่ทำแบบนี้จะสวยงามมากค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะการมัดหมี่ฝีมือละเอียดมากค่ะ ค่ะมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับผ้ามือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าค่ะ900 บาทนะคะ ผืนนี้900 บาทค่ะ ผืนนี้ เขาเรียกว่าหยาดฝนค่ะ800 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมแม่ก็เอามาผ่านการซักรีดค่ะมันก็เหมือนไหมนุ่งแค่ครั้งเดียวมันก็ นุ่งแค่ไปวัดกลับมา พับไว้ แล้วก็ขายให้แม่รักค่ะ มันก็เหมือนใช้งานแค่ครั้งเดียวไปนุ่งค่ะส่วนมากไม่ได้เป็นนุ่งสรุ่ยสะได้นะคะผ้าไหมนะคะ จะเป็นนุ่งไปแต่วัดออกงานค่ะคนแก่ค่ะ ค่ะสวยค่ะเต็ม2 เม็ดเขาเรียกว่าหยาดฝนนะคะ ค่ะพรมหยาดฝนค่ะงานเก่าโบราณที่เหมือนคุณแม่เคยไปมานั่นแหละค่ะมีเจจัวสวยด้วยค่ะเจจัวสวยนะคะผ้าเขมรจะมีเจจัวนะคะ เขาเรียกว่าหนานางค่ะเขาเรียกว่าหน้านางค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าพรมหยาดฝนค่ะสวยค่ะแล้วก็มัดหมี่เป็นหยาดฝนใส่เล็กๆค่ะหามองเห็นหยาดฝนนะคะค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะพรมหยาดฝนค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะค่ะผืนนี้จะอยู่ที่800นะคะ ค่ะเพราะว่ามัดหมี่ใส่น้อยค่ะมัดแต่หยาดฝน สินคือตรงไงแถคืองามแถ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะเราเอาไปตัดเสื้อตัดชุดเดรสชุดแสกก็สวยก็เหมาะสมงามมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะหยาดฝนลายหยาดฝนนะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกนะคะ การถ่ายคลิปลูกค้าก็มาบอกเหมือนกันแหละค่ะขอบคุณที่ให้คำแนะนำกับคุณแม่นะคะ ค่ะมีอะไรก็แนะนำกับคุณแม่ด้วยค่ะมันเป็นเหมือนแสงเข้านี่ค่ะ ค่ะมันก็ได้มุมนี้ค่ะมันไม่ได้มุมอื่น มันได้มุมนี้ค่ะ นี่ค่ะเวลาคุณแม่ยกผ้าไปมันเหมือนแสงบังค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกนะคะ ค่ะกราบขออภัยด้วยค่ะ ให้ช่างมาปิดแสงตรงนี้ค่ะดูแล้วแสงเข้าตรงนี้ค่ะ ค่ะให้ช่างทำครั้งหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเขาไม่อันนี้ค่ะเขาไม่ปิดแสงให้ค่ะเขาไม่ปิด ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ